สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผม Bggaro นะครับผมก็มีภารกิจนะครับที่จะเดินทางไปที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมแล้วก็ต่อ MRT ไปที่ศูนย์การค้ายูเนียน มอลล์นะครับวันนี้ผมจะพานะครับไปเดินที่งาน CoLiFes นะครับ 2023 นะครับผมซึ่งผมก็ได้ซื้อตั๋วล่วงหน้าไว้แล้วนะครับผมทั้งขาไปขากลับนะครับผมโดยขบวนที่ผมจะขึ้นนะครับก็จะเป็นขบวนรถไฟ 72 นะครับผมเดินทางจากสุรินทร์นะครับผมเวลา 7:49 ไปถึงที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเวลาบ่าย 2:30นะครับผมแล้วก็จะต่อ MRT นะครับผมไปที่ยูเนียน มอลล์นั่นเองนะครับผมไปที่พหลโยธินนะครับแล้วก็ออกทางออกที่ 5 นะครับผมจากข้อมูลที่ผมหามาได้นะครับโอเค เดี๋ยวที่งานจะเป็นยังไงก็คอยติดตามชมกันครับผม
ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จะออกเป็นแนว vlog สักหน่อยนะครับเป็นการเดินทางเข้ากทมครั้งที่ 2 ในปีนี้อย่างล่าสุดก็ที่ไปรังสิตแล้วต่อรถไปนครนายกในคลิปที่แล้วนั่นเองครับ เมื่อรถไฟแล่นผ่านสถานีคลองขนานจิต เราก็จะได้เห็นกังหันลมเขายายเที่ยงอยู่ไกลๆอีกด้วย และนี่ก็เป็นการเดินทางด้วยรถไฟปรับอากาศมายังสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครั้งแรกของผม รู้สึกเหมือนเป็นเด็กบ้านนอกเข้ากรุงยังไงไม่รู้เห็นตึกเห็นถนนเห็นเครื่องบินก็ชวนให้รู้สึกว้าวในใจไปหมด เมื่อมาถึงปลายทางผมลงรถไฟแล้วก็เดินตามๆผู้คนเดินเดินไป ลงบันไดไปชั้นกลาง ตรงนี้ผมจะเร่งคลิปให้เร็วขึ้นจริงๆแล้วผมเองก็เกือบจะเดินหลงไปเหมือนกัน ก็อาศัยดูป้ายบอกทางหรือจะเข้าไปถามพนักงานรถไฟที่ยืนอยู่ตามจุดต่างๆก็ได้เช่นกัน เดินไกลอยู่เหมือนกันแฮะ สำหรับคนที่นั่งรถไฟทางไกลเข้ากรุงมาแบบผมก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้เลยนะครับ และตอนนี้ที่ผมกำลังเดินเดินอยู่ก็เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงิน MRT นั่นเองครับผม ใกล้ถึงแล้วครับ ลงบันไดเลื่อนตรงนี้ไปยังใต้ดิน จากนั้นก็เลี้ยวขวาแล้วเดินตรงไปอีกยาวๆ เมื่อเดินเข้ามาถึงแล้ว ก็เข้าไปซื้อตั๋วที่จุดจำหน่ายตั๋วได้เลยครับ
ครับ พหลโยธิน2ที่ครับ ครับผม
สำหรับค่าโดยสารรถไฟฟ้า MRT ก็จะตกที่คนละ 29 บาท ไป 2 คนก็ 58 บาท
อะไรวะ
แปะผิดแปะข้างล่าง
อ๋อไปตรงนี้นะ
มือใหม่ก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างครับ แต่ผิดที่ เอาละครับ ถึงแม้จะน่าอายเล็กน้อย แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดนะฮะ ผมก็เดินลงมานะครับ มารอรถไฟ ซึ่งเราก็ต้องเช็คที่ป้ายให้ดีนะครับ ว่าเส้นทางถูกต้องหรือไม่นะครับ รถไฟจะวิ่งเป็นวงกลมนะครับ ก็จะมีจุดมาขึ้นรถอยู่2ฝั่งด้วยกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นชานชาลาที่1 แล้วก็มายืนในช่องสีเหลืองนะครับ ตามลูกศรเลย แล้วก็ถือเจ้านี่เอาไว้นะครับ เอาไว้ใช้ในตอนที่ลงรถไฟแล้วนั่นเอง รอไปสักพักนะครับ เขาก็จะมีจอนะครับ บอกด้วยว่าตอนนี้รถไฟเหลืออีกกี่นาทีจะเข้ามาเทียบท่าสถานีนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ คนก็จะค่อนข้างแน่นสักหน่อยนะครับ เต็มรถไฟเลยเมื่อลงรถไฟผมก็ขึ้นบันไดเลื่อน แล้วก็มุ่งตรงไปที่ทางออกที่ 5 ก็ดูป้ายแล้วก็เดินตรงไปยาวๆครับ ทางออกที่ 5 นั้นจะโผล่ขึ้นมาบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้ายูเนียน มอลล์พอดีเลย ในที่สุดผมกับน้องชายก็เดินทางมาถึง ศูนย์การค้ายูเนียน มอลล์แล้วนะครับผมแล้วก็กำลังจะ เดินเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปที่ งาน CoLiFes นะครับ เป็นเทศกาลงานหนังสือ นะครับ Comic and Light Novel นั่นเองนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น part ในส่วนของการเดินทางเท่านั้นนะครับผม โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นบรรยากาศภายในงาน และการพูดคุยกับน้องๆที่มาแต่งคอสเพลย์เดินเล่นในงาน อย่าพลาดรับชมกันนะครับ